สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูพรสายฮานะคะ ได้มาทักทาย เอฟ ซี ยามบ่ายนะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย สิบสามนาฬิกานะคะ ห้าสิบห้านาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ครูพรก็ว่างนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ตรวจการบ้าน แล้วก็ให้การบ้านลูกๆเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสักบ่ายสองนะคะ บ่ายสองสิบห้านะคะ ลูกๆถึงจะตื่น ตอนนี้ลูกลิงหลับครูพรก็เลยได้มีเวลามาทักทาย เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาสอน กล่าวคำทักทายเป็นภาษาเขมรนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ฟัง วันนี้พรอยากจะมาเสนอคำว่า กึดดอลคลังนะคะ ก็คือคิดถึงมาก ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะ อากาศร้อนด้วยนะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าพายุจะเข้าอ่ะ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้บุรีรัมย์แบบ ร้อนมากนะคะ อืม ก็อยากจะมาทักทาย เอฟ ซี ทุกวันแหละ แต่ด้วย ภารกิจเยอะเหลือเกินนะคะ นี่ก็ยังตรวจงานไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะขอตรวจงานไปด้วย แล้วก็ คุยไปด้วยนะคะ อืม แล้วก็ภาษาเขมรที่ทักทายไปเมื่อกี้คือคำว่ากึดดอลคลัง โอ้คิดถึงมากเลย คิดถึงใครบางคนนนน่ะ มีใครให้คิดให้พรคิดถึงไหม อืม ถ้ามีคนให้คิดถึงพรก็จะคิดถึงนะ ตอนนี้กำลังหาคนคิดถึงอยู่ <laughs> ค่ะก็ อย่าลืมกดติดตาม พรด้วยนะจ๊ะ ก็ถ้ายังไงก็ ว่างๆก็จะพยายามลงคลิป บ่อยๆนะคะ แต่รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปจนถึงประมาณวันที่สิบสอง พรมีภารกิจอันหนักหน่วงมาก แต่หลังจากนั้นไปพรน่าจะว่างแล้วแหละเออนะคะ ก็จะได้มาทักทายอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าช่วงนี้ถ้าว่างก็จะพยายามลงให้บ่อยๆนะคลิปอะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พรด้วยนะ อย่าลืมพรนะ จ้ะ งั้นเดี๋ยว พรขอตัวขออนุญาตไป ตรวจการบ้านต่อก่อนแล้วกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ บ๊ายบาย